นัว
เพื่อนเขาเสียตังค์เขาเสียตังค์
ตีบอสอะนะ
เออนัวรีเจน
ใช่
ถามจริง
เออกูตี
เออ
ที่
โหดีกูจะเต็มอยู่แล้ว
เลย
stream น่าดูหน่อยดิ
เดี๋ยวจะ stream ให้แป๊บนึง
เหี้ยเข้าเป็นทางต้าซานน้องอีกแล้ว อุ้ยเฮียมันล็อกทีเดียวกูตาย
เอ้ยมีคนตีสองคนเลย
เออเอา
ซ้ายขวาซ้ายกูไปแป๊บนี้อ่ะกูไป
แยกแยกแยก
ไอ้เหี้ยทำไมไม่แท็กกูไอ้สัตว์
โอ้ตีกันนาน
อย่างมันไอ้เหี้ย
ผมอะถึงแม้ผมจะนอนก็เรียกผมได้เสมอ
มันโห ไม่นอนหรอก
ความบันเทิงความบันเทิงนี้รู้จักปะ
แต่เล่นนานแบบว่า เปิดไว้สักเม็ดแล้วกัน
ไม่รู้ว่าเล่นกันมาสักพักแล้วจะครึ่งชั่วโมงแล้ว
ตัดจบแล้ว
เฮ้ยมาเหอะเล่นได้เรื่อยๆ
ไม่กูเดียว
แอมโบเซียกดยานะนี่เฮ้ยมันยังไม่กดยามันยาเต็มเลยนี่
เออ
กดไว้สักเม็ดแล้วกันกู
โอ้โหโดน20,000เลย
ไอ้สัตว์กูกลัวแบบกดไว้ปุ๊บเลิกดีกว่า
กดไว้ตีบอสดิ
โอ้กดไปเถอะไว้กี่บาท
เออผมแค่ไอ้เหี้ยเสียตังค์ไอ้เหี้ยได้มาตั้งหลายพันเมื่อกี้
เออฉลองหน่อยฉลองมวยชนะหน่อย รีบ
เพราะมันมาแค่สองคนอ่ะตอนนี้เทวราชก็ไปแล้วเหลือ
เฮ้ยในกิวมันมีกันแค่สองคน เทวราชกับรอง
ตอนนี้เทวราชไปแล้วก็เหลือคนเดียวเว้นรอดิมันมาแล้วน่ะ
ไหนคนไหน
โอ้
อารินเนี่ย มันเอากูจัดเลย
ตรงไหนวะ
ต้องบอส
มึงสู้มันไหวไหมล่ะ
จุดหนึ่งจุดหนึ่ง
นี่ที่มันนี่
มันมีแค่สามสี่ตัวเอง
ไม่ใช่จุดมันนี่
จุดหนึ่งใช่ปะจุดหนึ่งคือก่อนถึงจุดมาร์ชนี้
ใช่ครับ
แอมโบเซียไม่หัวนอกหัวโอ้โห
แต่ กูจริงอ่ะ
มาดีกูจัดเองกูจัดเอง
มันเอาแต่กูอ่ะไอ้เหี้ย
ดีแล้ว
โอ้โห50,000
มึงถามมันได้กดไว้เปล่า
ไปถามเสียเชิงเงี้ย แล้วก็บอกว่า
ไล่กู
นางไม้กับหมึก
เดิมๆครับเงี้ยมันจะตอบว่าเดิมๆครับเงี้ย
เริ่มห้อง
นางไม้ไม่เอามาสองตัวไม่เห็นเหรอมันสู้ไหว เนี่ย ไม่อยากไม่เจอ ไม่อยากอยู่ตรงกลาง โอ้ยมึง
เขาระเบิดดีกันลืมล่ำส่วนกูไปเป็นแสงสีม่วง
หนูไปเยี่ยมีหมอมาให้มึงตีด้วยอ่ะเปง
เออแต่หมอ
กูมาอยู่กูส่งดอกอยู่ไปแล้วไอ้เหี้ยไม่ส่งแล้วไอ้สัตว์ไปแล้วไอ้เหี้ย
บอกกูยังไม่ส่งเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
บิยอนเซ่อะบิยอนเซ่อะมีหมอให้มึงตีแบบนิ่มๆอ่ะ
ขนลุกเลยว่ะสูตรลุกเลยครับ
เนี่ยมึงคอมโบมึงไปคอมโบบอลมาฟินิชยังได้เลยอีซี่ไกลๆ
อะไรเงี้ย ไม่ต้องพูดไอ้เหี้ยกูดูก่อนมันหายไปยังมันหายหมดยังยังอยู่อ่ะ
อุ้ยกูตาย
ตอนแรกมาลุมตีนางม้าอยู่แล้วก็จะมาลุมตีกูแทนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ไม่ลุมลาไม้หรอกลุมกูด้วยเนี่ย
เหยื่อตัวใหม่มาแล้ว ต้องคืนดีกานะเปิดไว้แม่งไปเลยว่ะไม่ถึงไอ้เหี้ย เปิดเลิกไปก่อนไอ้สัตว์
เอาดีงานหมอบิยอน60,000มีดินตัวเดียวจริงดีสัตว์ลูกแก้วกูแม่เย็ด กูสงสารลูกแก้วกูจริง
ทำไมไม่เล่นไหนใหม่
ไม่จะไปนอน
ไม่ได้มาหรอกเหี้ยเลอะเทอะ กดหม้ออยู่ปะโนมึงกดหม้ออยู่ปะ
ไม่ได้กดเหี้ยใน2 วันเลย
เออเดี๋ยวกลัวนี่
นอนเหี้ย
ตอนกูมึงมาเลยไอ้กูวิ่งเลยเหี้ยเอ้ย ไหนวะมันเล่นตรงไหนกันวะเนี่ยขอดูอีกที
อยู่บิยอนตี
ไม่ได้จุด1-1เนี่ยจุดไอเนี่ยจุดหนึ่ง
จุดหนึ่งบอสจุดบอสจุดหนึ่งอ่ะ
จุดหนึ่ง
ริมน้ำอ่ะริมน้
ไอ้เหี้ยอยู่ข้างๆกูที่เองกูหาไม่เจอ
ำริมน้ำเลย
กูว่าเป็นแบงจุดนี้แม่งหายาก
ห้า
ขอเก๊กหน่อยครับผม
โอเค
มันมีสามตัวไอ้เหี้ย
มีสามมีต้าซังอีก
โอ้ นี่เก๊กผิดเก๊ก
เดี๋ยวกลับไปด้วยกลับด้วยเก๊กด้วย
เฮ้ยบียอนเกิดบียอนเกิดกูพุ่งใส่ก่อนเลยตัด
กำลังขออะไรหรอก
ขอดีหน่อย
ครบปะเก๊กครบปะ
ตีเข้าวะน่ะตีบิยอนเข้าวะ
เข้าอยู่
อ๋อ
มันเอากูไอ้เหี้ยมันเล็ง
ไอ้ฮาริมันรอกูว่ะมันรอกูเกิดว่ะเอาว่ะ
ตะวัน ตะวันชั้นชื่อแม่งยูเอจัดเลยว่ะ
ใช่
เรียบร้อย60,000 ฝ่าย
กูตาย <laughs> กูตายจนแอม
รวยเบนซ์ดีเบนซ์ไล่ตีหมองเดียวเลย
เนี่ยมันจะไม่ ดี
ต้องมีบ้างอะแบง ใช้บริการเนี่ย
มึงอ่ะรถเกาะเอ็มบอสเตียให้ได้อ่ะกูก็ขอบคุณมึงมากแล้ว
ได้เราตลอด
ไอ้ที่นี่มันเอากูจัดเลยสัตว์เดี๋ยวก่อนมึง1-1กูเปล่าฮะ
ชีวิต
ไอ้ฮารินเฮีย
โอ้กูตาย
หมอวิ่งหมอวิ่งหมอวิ่ง แกดิช่วยตี หมอตบแตก
อ้าวเหรอฮาริน ที่มาโคเถาวันสัตว์ติดดีเกิน
เฮ้ย อาชีพกากาก
เอมบริสุทธิ์นี่แม่งยังกดระเบิดพลังรัว
อุ้ย
เนี่ยเราโหตอบเจ็ดว่ะ
เนี่ย
ๆเกียมมาตาฮารินแม่งขึ้นแบบดิจิตอลนี่ผาย
ลดเลือดกูโดนตลอดเวลาเลยสัตว์ลดเลือดมาเนี่ย ไอ้เหี้ยบอสไม่ติดเลยสัตว์ลดเลือดอะ
เอออย่างงี้ดีมีอาชีพหลากหลายหน่อยไม่ใช่นินนินเนี่ย โอ้ลูกแก้วกู เก็บไม่ทันแล้ว
ชีวิตมันมาโผล่เถาวันอ่ะก็เถาวัน ติด
งั้นมามัดจับไอ้สัตว์
เออมาติดมามีกูมีเอด้วย
เตะปาทาลุพัดแตก
โอ้โหกระชากล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้ยตายเนี่ยโอเค
กูเจอตัวบัมดีแล้วไอ้เหี้ยยิ่งกว่าหมออีกฮารินเหี้ยนี่
ความดีบริสุทธิ์นี่แหละ
มันแทงไม่ค่อยเข้าหรอกฮารินอะ แต่มันแทงกูเนี่ยเข้าบ่อย
ยับเลย
กูยังไม่ข้างวอนินก็ได้เฮ้ยเดี๋ยวกูไปเก็บข้างก่อนเดี๋ยวกูมาต่อยนินให้สัตว์แป๊บนึงเดี๋ยวกูมาแอบแป๊บ
มันไล่ไปแล้วนะฮารินอะ
<laughs> ตามเลย
ไอ้เหี้ยมันเอาความมั่นใจมาจากไหนสัตว์มานี่ดิ
ไอ้เหี้ยเนี่ยมันเอา
<laughs>
เหี้ย
มันไล่
ไอ้เหี้ยต้องเก็บของ
เมื่อกี้ก็ไล่ไอ้นี่ตรงนี้มาไล่มึงเหรอวะ
เออเนี่ยมึงเห็นกูดีหิ่งห้อยหน่อย ฮารินดี
อุ้ยใครตีหัว
ฮารินมันดีหิ่งห้อยแม่ง มันตีกูใหญ่เลยเห็นกูดีหิ่งห้อยไอ้เหี้ย เนี่ย มันว้ากลับเมืองไอ้สัตว์เลิกแล้วมั้งเนี่ยเออไว้กูบูด
ตีบอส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 
เรียบร้อย เรียบร้อย
นี่ ไว้ได้ 8 นาทีแปลงไว้เหมือนอะไร
ที่ มา มาที่กูมาที่กู เดี๋ยวปิดดาบแป๊บ
ไว้เหลือ52
เบนออกตี้มาเบน
56 นาทีเฮียไว้กู
เบนออกตี้ดิ
เออออกแล้ว
ได้มา 2,000ว่ะ
ส่วน
ปิดดาบปิดดาบ
ปิดแล้วปิดแล้ว
เสียว่าฮอปเสีย
ได้
นี่ได้มา
นี่เสียว่า
2,000
1,100เว้ย
เสียไป300
เฮ้ยมีตี้ให้กูเข้าปะ
ออกมาดิ
หนีเข้ามาเลย
ไอ้เหี้ย ปิดตี้ปิด ไว้กู56 นาทีไอ้เบนซ์
ไว้ห้าไว้กู51
นี่ขนาดกูกดตั้งแต่วิ่งมาตั้งแต่หน้าเมืองแล้วเนี่ยเฮีย
ถ้ากูกดเหลือแรกก็เหลือเยอะ
แกงกูเหลาไอ้เหี้ย
กูไม่ได้กดเลยอ่ะกูเล่นยิงแบบนี้ไอ้เหี้ย
นี่ก็ไม่ได้กด
ยิงแตก easy อยู่อ่ะ
กูได้มาทั้งหมด
ง่ายอยู่
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยโอ้โหตัวเดียวที่ยิงไม่แตก
2,400
ฮารินเหี้ยนั่นวิ่งไล่กูใหญ่เลยเหี้ย
ค่ายาเลยเว้ย
มันตัดบอสยาวเป็น
ช้าหมดไงสัตว์
อืมยาหมดเลย
ไอ้เหี้ยสภาพจิตใจมันต้องหดหู่อะ
ไม่ไม่ กลัวไม่หมดพร้อมกลัวมันทะเลกันเต้
กดมันกดก่อนมึงเว้ย
กลัวไปทะเลทลายอะ กลัวก่อนหน้ากว่ามึงจะมามันก็ตีบอสมาเกียร์ทีแล้วก็ไม่รู้เว้ย
ใช่มันมายืนออนอยู่ตั้งนานแล้วกว่ามึงจะมา ไป โชคสองชั้นที่สัตว์ ประดับตกมาหน่อย
มีความคิดว่าอยากจะอัพดูลูกแก้วเต็มอย่างเงี้ย แต่ว่า
ลูกแก้วไม่พอใช้
รัวปานไหนมาอัพ หาปานหน่อย ปานนินแม่งใช้เยอะมากอะไรก็สำคัญไปหมดเลย
เอาวะไอ้เหี้ยตอนนี้กิวเราแม่งถือมังกรกัน3ตัวไอ้สัตว์ เกิน
เศรษฐีเศรษฐีจากมวย
อืมเศรษฐีเศรษฐีจากมวย
ไปไม่ต้องขายแล้วมังกรอ่ะเอาหมาไปขายดีกว่าแซมมังกรกันดีกว่า
ขายหมดเลยขับหมาเต่าดิวกับนิวัฒน์ไปแล้วนิวัฒน์มันให้5,500
เฮ้ยโอเค
แล้วก็บวก 4,500
จัด จะได้มีคอนเทนต์มันนั่งทำกันเก็บเงินดีรอเลยกูไอ้สัตว์
<laughs> หมดแล้วเงินดีเหลือ30,000
โอ้20,000เหี้ยไม่
ของ
20,000 ครับ
กูอยากรู้
มือ
มันก้อน เงินก้อนมันเยอะไปอ่ะกูกะแบบค่อยๆทำไงเจ็บนิดเจ็บน้อยเหี้ยเจ็บเยอะ
โอ้ยไม่เอาหรอก อ่อน เดี๋ยวลองเสนอให้ว่ามันสุดเท่าไหร่เดี๋ยวบอกดีกว่า เสียบอสมันต้องปู
เรามันสุดทางแล้วอ่ะบอสไอ้เหี้ยมันสุดทางแล้วอ่ะไม่ทำอะไรแล้วไงใส่ให้สุด
ตอนนี้เป็น สุลต่าน เออไงมันสุดแล้วสำนักก็สุด
<laughs>
อาหารทุกอย่างเป็นของมีค่า
อย่ากินทิ้งขว้าง
เอออยากกินทิ้งขว้างของมีค่าไอ้สัตว์
อ๋อ
ชาวนาอดยาก
โรงเรียนมึงได้พูดก่อนกินข้าวว่าโรงเรียนกูต้องแม่ง
ลำบากนักหนาสงสารชาวนาเด็กตาดำดำ
พูดดิ
โรงเรียนกูต้องพูดนะเว้ยก่อนกินข้าวกูได้ฟังทุกวัน
ต้องคัดฉากหรือปะ
กระจากด้วย
คือกี่หน้าวะคัดฉากเนี่ย
เพื่ออะไรวะ คัดฉากเพื่ออะไรอยากรู้
ก็มึงเขียนคำว่าฉากผิดเนี่ย
เออ
เมื่อย
มึงเขียนคำว่าฉากผิดเขาก็เลยให้มึงสุดฉาก
ไม่มันไม่ใช่คัดฉากหรือเปล่าวะหรือคัดวะ
ที่ว่าต้องเอามือตั้ง
แย่แบบ
เออมัน
ขึ้นน่ะเหนือ
คัดฉาก
ตรงหน้าอกอะ
เอามือทาบอก
ไอ้เหี้ย มันปัญญาอ่อนนะผอไอ้คนคิดอะปัญญาอ่อน
เอามือทาบอกซะแล้วก็หันตูดมา
เออเหมือนเออ
พอหันตูดไปปุ๊บเดี๋ยวให้ขนมอย่างนี้เปล่าแปลก
เมื่อก่อนจะมี
นิสัยไม่ดีว่ะ
ครูคนหนึ่งเว้ยเขาโรงเรียนกูก็ห้ามใส่กางเกงตัดสีเข้ม แล้วยึดกางเกงแล้วก็ให้ใส่บ็อกเซอร์เดินแม่งทั้งโรงเรียนไอ้เหี้ยทั้งวัน
จังไรใช่ไหม
ก็โรงเรียนกูมันกางเกงสีกากีไงแต่กูชอบไปใส่กางเกงตัดที่มันจะสีออกดำๆน้ำตาลดำ
ของกูผู้หญิงของกูผู้หญิงใครใส่กระโปรงสั้นให้ยึดกระโปรง แล้วกูก็นั่งดูกางเกงในมันทั้งวัน
แล้วมัน